สวัสดีสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้พรรคประชาธิปัตย์ เริ่มต้นการรณรงค์การหาเสียง ด้วยประเด็นของประเทศไทยไม่ทน สุดสัปดาห์ที่ผ่านมา พวกเรา ได้เชิญชวนพี่น้องประชาชนผ่านทางโซเชียลมีเดีย เพื่อที่จะบอกกับเราว่า ความอึดอัด ที่มีอยู่ในปัจจุบันนั้นพี่น้องประชาชนนั้นต้องทนอะไรและไม่อยากทนอะไร ปรากฏว่ามีพี่น้องประชาชน ตอบเข้ามา หลายหมื่นคน อารมณ์เดียวกันหมดครับว่า มีเรื่องเยอะแยะไปหมด ที่เขาไม่อยากทน แน่นอน ความยากลำบากเรื่องปากท้อง หลายคนบ่นมาว่า ไม่อยากทนความจน เป็นเกษตรกรก็บอกว่าไม่ทนราคาผลผลิตเกษตรตกต่ำ เป็นผู้ประกอบการ รายย่อยหลายคนก็บอกไม่อยากทนราคาสินค้าที่ต่างชาติตัดราคาทุ่มตลาดเข้ามา และความยากจนนำไปสู่ปัญหาหนี้ ก็ไม่อยากทนเรื่องของหนี้นอกระบบ คนที่มองยาวไปกว่านั้น ก็คิดถึงเรื่องลูกหลาน ไม่อยากทนระบบการศึกษาที่ล้าหลัง หลายคนเผชิญกับปัญหาสิ่งแวดล้อมก็ไม่อยากทนกับเรื่องของภัยพิบัติ ไม่อยากทนกับเรื่องของ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แต่ที่เสียงดังที่สุดปฏิเสธไม่ได้ ก็คือความไม่อยากทนในเรื่องของคนโกง จะเป็นนักการเมืองจะเป็นข้าราชการหรือใครก็ตาม เขาไม่อยากทนและไม่อยากทนคอร์รัปชัน เพราะสิ่งสำคัญประการหนึ่งก็คือ การคอร์รัปชันความไม่สุจริต มันอยู่เบื้องหลังปัญหาต่างๆที่เขาไม่อยากทน วันนี้ หลายคนท้อแท้นะครับ ไม่อยากทนท้อแท้ เหนื่อย และในที่สุดก็บอกว่า เหมือนต้องทนหายใจไปวันๆวันข้างหน้าก็ยังมองไม่ค่อยเห็น ว่าจะไปอย่างไร และสุดท้ายก็จะถามกันว่า แล้วเมื่อไหร่คนไทย จะหายจน กุมภานี้จะมีการเลือกตั้งครับ มันจะพอมีความหวังไหม ที่เราจะหลุดพ้นจากสภาพแบบนี้ หรือเราจะเลือกตั้งกันไปเหมือนหลายครั้งที่ผ่านๆมา แข่งขันกันในเรื่องของ อารมณ์การช่วงชิงทางการเมือง หรือจะแข่งขันกันด้วยเรื่องของเพียงนโยบายเฉพาะหน้า และสุดท้าย ประเทศไทย ก็ยังอยู่ที่เดิม วันนี้ผมและพรรคประชาธิปัตย์จึงมาเชิญชวนครับ ว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องประกาศให้ดังๆว่า ประเทศไทยนั้น ไม่ทน พรรคประชาธิปัตย์ เราจะอาสามาเปลี่ยนแปลงสภาพที่เป็นอยู่ในขณะนี้ เราอาสาได้เพราะว่า เรามา ด้วยแนวทางของการเมืองสุจริต เราไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน เราดำรงมาในฐานะสถาบันทางการเมือง เพื่อ ผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเท่านั้น และประสบการณ์ สิ่งที่เราได้เคยทำมา สิ่งที่เราเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีต ทำให้เรามั่นใจว่าถึงวันนี้ เราสามารถให้คำตอบกับประเทศได้ว่า ไม่ต้องหายใจไปวันๆ ทนหายใจ นี่คือสิ่งที่เป็นสภาพในปัจจุบัน การเลือกตั้งครั้งนี้พรรคประชาธิปัตย์จึงบอกว่า เรากับพี่น้องประชาชน จะกลับมันครับ ผมใช้ภูมิปัญญาไทยดั้งเดิมครับ ขอเล่นคำผวนกับทนหายใจได้ไหม จากทนหายใจ ก็จะกลายเป็น ไทยหายจน นี่คือหลักสำคัญที่สุด ของการเดินหน้าของประชาธิปัตย์ในการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งครั้งนี้ เป้าหมายสุดท้ายของเราก็คือหลุดพ้น จากสภาพที่ต้องทนหายใจไปสู่สภาวะที่ไทยหายจน หลายคนอาจจะสงสัยนะครับ ว่าหมายถึงว่าเราจะสนใจแต่เฉพาะเรื่องเศรษฐกิจ ใช่หรือไม่ ไม่ใช่ครับ จนในความหมายที่เรากำลังพูดถึงจนหลายอย่างครับ ไม่ใช่แค่จนเงิน ด้วยปัญหาที่ว่าเศรษฐกิจไทยติดลมมานาน ไม่ใช่ว่าเพราะมีการผูกขาดอย่างเดียว แต่มันมีจนอื่นๆที่ตามมา จนปัญญา เพราะปัญหาของ ระบบการศึกษา จนใจ เพราะเหมือนระบบบีบบังคับ จนตรอก จนไม่มีทางสู้ สิ่งเหล่านี้ จะเป็นจุดที่พรรคประชาธิปัตย์จะยึดถือเป็นแกนหลัก ในการนำเสนอนโยบายเพื่อรณรงค์ในการหาเสียงต่อไป ประชาธิปัตย์อาสามาขจัดความจน แก้ปัญหาสังคมและคุณภาพชีวิต จากนี้ไป จะมีการเปิดตัว ผู้สมัครรับเลือกตั้งในระบบบัญชีรายชื่อ และ บุคคลที่จะอาสาตัวมาเป็นนายกรัฐมนตรีสามคน แต่สำคัญที่สุด ไม่ว่าใครจะมาสมัครสส ใครจะมาอาสาตัวเป็นนายกรัฐมนตรี ทุกคนจะต้องรู้ว่าภารกิจสำคัญที่สุด คือทำให้ไทยหายจน นโยบายที่จะนำเสนอต่อไปจะยึด ความจนในรูปแบบทั้งหลายเป็นแกนหลัก เพื่อที่เราจะได้ตอบโจทย์ต่อไป วันนี้ผมย้ำอีกครั้งครับ หมดเวลาแล้ว ที่ประเทศไทยจะต้องทนกับสิ่งต่างๆ และเราสามารถหลุดพ้นไปสู่สภาวะของการหายจนได้ ร่วมมือกับประชาธิปัตย์ครับ ในการเลือกตั้งครั้งนี้ ทำให้เราไม่ต้องทนหายใจ แต่เราจะเป็นไทยที่หายจนครับ ขอบคุณครับ
อาจารย์คะแคนดิเดตนายกสามคนเนี่ยจะเปิดได้วันไหนคะ
ภายในสัปดาห์นี้ครับ
ที่บอกว่าเป็นมีชื่อดรการดีด้วยใช่ไหมคะ
ภายในสัปดาห์นี้นะครับ
เป็นผู้หญิงหนึ่งผู้ชายสองใช่ไหมคะ
ภายในสัปดาห์นี้ทราบครับ
เป็นคนในที่เป็นคนใน
ภายในสัปดาห์นี้ทราบครับ ขอบคุณครับ
อาจารย์งั้นขอ confirm เรื่องเดี๋ยวเดี๋ยวคุยอาจารย์ไหม
สัปดาห์นี้ครับ แค่นี้